สวัสดีท่านนะครับ ขอรับสู่รายการ Soda Cash Gaming นะครับ เบื่อเบื่อ ก็มาเล่นเกมนี้อีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย snipe ไหมเนี่ย
ทนายครับดีครับผมเจอเมื่อวานนะคุณ
<laughs> เล่นมาเป็นชาติ เพิ่งเคยเจอ snipe โอ้พระเจ้า
เอานะครับ
เดี๋ยว
ไม่รู้ว่าวันนี้จะเอาตายแล้วว่าจะตกเปล่าเนี่ย
วันนี้ทั้งเซิร์ฟดีใจอะได้ snipe เดี๋ยวผมติดกิฟต์แป๊บนึง
โอเคครับ
คุณไม่ใส่เกราะมาเหรอ
ผมว่าไม่เคยเล่นสไนด์ด้วยดิครับยิงโดนไม่โดนบ้างอะไรก็
คุณไม่ใส่เกราะวันเนี้ย
ก่อผมอะนะหัวไปตายหมดแล้ว
โอ้โห โอเค ไป เดี๋ยวพาไปโชว์เกียนวันเนี้ย
เอาไปไหนครับ
คิดเต้าไหมคิดเต้า
ไปครับ
โอเค ไป
ต่อ
เดี๋ยวเล่นไปตัดไปครับ จะได้ไม่เปลืองเนื้อที่ฮาร์ดดิสก์ เดี๋ยวแฟนๆจะเบื่อแล้วก่อน ก็หลายคนก็ถามว่าช่วงนี้ผมหายไปไหนมานานนะไม่อัดคลิปเลยก็ จริงแล้วมันมีติดเรียนนะครับ การบ้านเยอะมากช่วงนี้
ทำงานภาษาไทยครับบอกเลยครับการพรเพลงภาษาไทยครับ
<laughs> อย่าพูดงั้นดิ ออกสื่อไม่ดีไม่ดี คุณครับคำขวัญประจำช่วงนี้คืออะไรครับคำขวัญ
ของขวัญนะครับโอ้โหก็ลืมครับจำไม่ได้
<laughs> คืนอะไรนะ คืนสู่ดอย
อ๋ออะไรอะส่งอะไรอะส่งครูคืนสู่ดอยครับ
<laughs>
เออ
โอเค จริงๆแล้วผมก็แอบไปฝึกHero of New World Hon เนี่ย ผมไปฝึกมาแล้วครับ เพราะว่าจะได้เล่นเก่งๆกว่าแต่ก่อนไง ไปอัดแล้วมันไม่เก่งมันก็ทุเรศอายเขาไหม ผมก็เลยไปฝึกมาครับ เดี๋ยวดูครับ ฝีมือผมคงเส้นคงวาแน่นอน เหมือนตอนแรกเป๊ะ โอเค
แล้วตกไปอ่ะ
ไป
ถึงไหนแล้วเนี่ยเรา ถึงสปริงแล้วเนี่ยว่ะ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงสปริงแล้ว วิ่งมาจนเหงือกแห้งแล้วเนี่ย ไม่ถึงนาที โคตรไกลเลย ผมว่าคนเยอะอย่างเงี้ยมันต้องมีประเด็นคุณเชื่อไหม
ผมก็ว่านั่นแหละ
โหใส่เกราะมา
ผมก็อยู่ข้างหลังอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยอาแสดงมาไม่อยากตายเนี่ย
แม่งวิ่งเช้าอ่ะ ใส่เกราะมาเนี่ย วันนี้ก็โชว์เหนือนะ
จนพอ ผมตายเดี๋ยวก็ว่ามีคนรู้ว่าผมกล้าอย่างงี้
ผม แฟนคลับคุณเยอะ อันนี้คือคุณสไปเกมเมอร์นะ
แต่ข่าวว่าผมกล้านี่
ผมบอกไว้ก่อนเลย
ในสามชอบว่าผมกล้าตอนผมตายครับ แต่นั่นเมื่อก่อนไม่ใช่เดี๋ยวนี้ครับ
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วครับ
เมื่อก่อนของมันกากครับเอง
นี่ครั้งแรกนะได้ sniper เนี่ย เล่นมาเป็นชาติไม่เคยเจอ
ใช่ครับเจอสไนด์ครับใจเต้น
เจอแต่กระสุน snipe อัดหัวครับ
โอเคแต่กระสุนมาแล้วอยู่ที่บนตัว
เฮ้ยคุณ เห็นใครเปล่า
ไปครับ
เห็นใครไหมอะ
ไม่เห็น
ผมไม่เห็นเลยเนี่ย มันใกล้ถึงแล้วเนี่ย คุณระวังหลังนะ
พวกมันชอบซุ่มอยู่ในรถก่อน นั่นสินะนั่นสิ
ผมเห็นบ้านแล้วผมเห็นหลังคาบ้านแล้ว ผมไม่เห็นคนไม่เห็นคนไปไปไป
กันเลย
ผมกลัวตัดไปแล้วมันไม่ได้เห็นช็อตเด็ดมากเลยเนี่ย
ต้องเห็นนี่ครับต้อง
มันใกล้ถึงที่แล้วไงจะตัดไปก็ยังไงอยู่อ่ะ คุณเห็นใครไหมนั้นอ่ะเห็นใครไหม
ไม่เห็นเลยครับผมมีกล้องอยู่
ไหนไหนลองวิ่งลงไปดูดิเดี๋ยวผมยุ่งหลังให้ วิ่งลงไปเลยวิ่งลงไปเลย
อะไรอ่ะ
มันไปจริงด้วยเว้ย
เขาพิมพ์อะไรครับคุณ
ลงไปตายก่อนกู
ว่าไม่มีใครอยู่ใช่ไหม
ไม่มีใครอยู่จริงไหมเนี่ย เอาไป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 
ก็มี มีก็ทับแล้วคุณไม่ต้องกลัว
มีคุณก็ถือปืนกลให้ไว้แล้วกันเดี๋ยวนอนผมไม่รับผิดชอบนะครับ
โอเคครับ
คลิปนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็จะเอาลงนะครับ เป็นการโชว์ความเหนือ
ระวังเทพใช่ครับทีนี้
กูจะรอดไหมเนี่ย
ผมใช้ดาบเนี่ยฟันหัวมันก็ได้ดาบ เรื่องผมยังไม่มีใครหรอก
โหหญ้าหายใครตัดหญ้า เฮ้ยเอาใหม่ดิเอ้ยมีคนตัดหญ้าให้เว้ย
ไม่มีใครอยู่ในบ้านวะน่ะ
ฮะ มีคนอยู่เหรอ
ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยเหรอ
จริงไหมเนี่ย
เออมีคนอยู่ในบ้านวิ่งอยู่วิ่งอยู่
จริงเปล่าถือปืนอะไร
เออเยอะครับเยอะครับ
โอ้ยอย่างนี้ต้องจัดครับ เห็นละชื่อเว็บอาพอนยิงแม่งเลยยิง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 
ยิงเลยดีกว่า
ยิงยิง ตายครับโอ้โหหล่อหล่อ
ผมไปครับถ้าผมไม่บอกคุณไม่รู้แล้วเนี่ย
นี่โอ้โหนี่โชว์เหนือยิงคนตายครั้งแรกอัดคลิปมา
เฮ้ยตายเหรอตายเหรอ
ตายตายบวก3
เฮ้ย
อ้าวอย่างนี้กูกลายเป็นคนธรรมดาเนี่ย
ต้องนะครับ
<laughs> ยิงทักตาย
ไม่ระวังใช่ไหม
โหหมดหล่อเลยเฮ้ยไปดูอ่ะเว้ยมีอาจจะมีคนซ้อนอยู่ก็เป็นได้ครับอาจจะมีคนซ้อนอยู่ก็เป็นได้ครับ
คุณระวังเพื่อนด้วยนะครับน่ะมีเพื่อนมาเติม
โหนี่มาเปิดคลิปแบบเหนือๆอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย
ผมว่าทนายส่องดูเอ้ยเห็นชื่อเป็นทักครับจะยิงอยู่แล้ว ไม่กล้ายิง
ชื่อเวโพอะไรให้อย่างอ่ะ
เออเป็นทักใช่ป่ะ
ใช่ใช่บวก3เลยกี้เนี่ย ไปดูไปไปดูไป ผมลงไปเอง
ทีมเข้าไปดูเอ้ยจะเปลี่ยนเป็นปืนกลก่อน
ระวังหลังตัวเองนะ
เอาแล้วเปลี่ยนเป็นปืนกลเนี่ย
นอนนอนนอน
ให้คุณดูอยู่นอกปะ
อยู่นอกก็ได้อยู่นอกก็ได้ แต่ระวังหลังตัวเอง
เอาอาหารมาเผื่อเลยนะ
อุ้ยแอบแลกแอบแลกแอบแลกแลกแลก โหเต็บโชว์เต็บวันนี้
วิ่งดูขึ้นเทปมาหลายแล้ว นะมันก็ไม่ค่อยมี
เฮ้ย เคสไตล์
กินมาแบบ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านมันอยู่บนหลังคาเว้ย
เออครับจริงนะครับเมียตาย
ขายไม้ขายไม้
คุณมีกิฟต์อะไรให้ผมบ้างครับ
โอ้โห หล่อเลย
อัตนะ
มันติ เวนเลยเก็บหาไม่เจอ หาไม่เจอเดี๋ยวผมรู้ทุกอย่างเลยกัน
หาอะไรครับคุณ
ดูของเนี่ยไปคุณดูนอกบ้านหน่อยไปดูรอบๆให้หน่อยเดี๋ยว
นะ
ผมเก็บให้หมดเลย ค่าได้ก็เอาของมาเก็บให้โซนก่อน
ตายข้างบนนะคุณ
เก็บแล้วเก็บแล้วเอ้ยไอเทมเต็มแป๊บนึง คุณดูหน้าบ้านให้ผมหน่อยนะเฮ้ยได้คาตานะมาเล่มนึงว่ะ
ก็ได้มาครับอัตนะแหละ ยิงคนตายมา
เอ้าเคตายหาย
คุณนับเคตายอยู่ที่ผมครับเนี่ย
เอ้าเวน
เนี่ยอยู่นี่ครับเคตายครับ
ไปไปไปกลับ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  <laughs> กลับเว้ยกลับเว้ย เปลี่ยนเป็นกลเปลี่ยนเป็นกลเปลี่ยนเป็นกลกลับ
กลับไปไหนครับคุณ
safe zone กับของไม่เก็บเดี๋ยวได้ ไปเว้ยกลับกลับ
โอ้คุณจะรีบกลับมาแล้วเนี่ย
กลัวกลัวกลัวไปเว้ยกลับเว้ย
ยังไม่ได้เห็น หาของที่นี้ก่อนนะครับ
ผมว่าเดี๋ยวมันต้องมาเอาเดี๋ยวมันซื้อเกิดกลับมาเลยเนี่ย
คุณว่า มันเคยเกิดมันไม่ได้เกิดหลังบ้านนะคุณครับ
ปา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 ของเก็บก่อนเว้ยได้ดาบคาตานะมาเล่มนึง
ว่าละเห็นอะไรกระตุกกระตุกเนี่ย วิ่ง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 
กลับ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  คุณว่าเจอคนอีกปะ
เจอครับ
ผมว่าเจอ
ว่าอยู่ที่นี่ต่อก็น่าจะมีประเด็น
ผมขอของเก็บก่อน
แน่นอน
ตะกี้มัน NVG Goggle วะ
ดีครับผมไม่ได้อยู่ที่
แล้วมีเคตายปะ
เอตาย เฮ้ย ไม่มีไอเอ็นจีช็อกเกอร์มีไอเอตายไม่มี
มันมีหมวก2อันเลยกี้เนี่ย แม่งโหดแม่งโหด
<coughs> เห็นอันเดียวเอง
มันมี night vision อยู่กับผมเลยอันนึงนะ ผมเข้าพุ่มไม้ก่อน หยุดอัดแป๊บนึงเดี๋ยวหยุดอัดก่อนหยุดอัดก่อน
ปัง ผมโยนทีจบโอเค
กลับมาแล้วเอาของไปเก็บมา ไปไปต่อไป เมื่อกี้เสียกระสุนมาโง่ๆหลายนัดอยู่เหมือนกันน่ะ
เออ
แล้วนี่มันอะไรอ่ะ magazine แมงไหนอ่ะสแตงอ่ะ
เวนกูเหลือนัดเดียวจะไปเก็บเลย เอาไปที่เดิมดีกว่าวะ
ป่ะ เฮ้ยกินข้าวมาแล้ววิ่งเร็วเว้ยวันนี้ ต้องระวังนะมันยืนขอบอย่างเงี้ย ตัดไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันใหม
เอ๊ะเดินไป่
ไปไหนแล้ววะ
ท่านเด็ก
มีปืนเหรอวะ
ใครมา
เออ
ไม่รู้อ่ะรู้แต่ไม่น่ามีคนใหม่เด็กใหม่
เห็นส่องแสงอยู่หน้าบ้านด้านหน้าบ้านหน้ารั้วหน้ารั้ว วิ่งอยู่น่ะวิ่งอยู่น่ะ ลงนาลงนา เห็นปะ
เออ
ไปไปไป
ตัวมันพกจริงนะมัน ไปแล้วปีมมาเร็วมาเก็บมัน เอามาข้างหลังแล้ว
ไหนวะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้มีปืนพก
ตายดีสัตว์ล่วงไป นอนนอน
เอาเนี่ย
นอนแล้ว น้ำอาหารเว้ย
บีมหมดหลอดเนี่ยอาหารนะ
หมดแล้ว
เออถ้าหมดเอา
นะอาหารได้หมดแต่น้ำหมด เก็บทุกอย่างนะเดี๋ยวค่อยไปทิ้งขึ้นเขาแป๊บนึงขอทิ้งของก่อน
เออ
ดูไปก่อนดูไปก่อน
อาหารแล้ว
จัดของแป๊บ กิน
เรื่องของอ่ะ
มีพวกอาหารอ่ะมันได้จากที่นั่นมาแหละ แล้วก็ปืนพก กินน้ำก่อนหิวน้ำแล้วเนี่ย กระดกยาแก้ปวดก่อน ต้องเข้าเมืองแล้วล่ะ
อืม
ปะ หิวจัดแล้วเนี่ย อุ้ยโดนตีโดนตี
อะไรนะ
อุ้ยเชี่ยโป๊ปะเนี่ยไอ้โดนยิงโดนยิงในบนเขามีคนบนเขามีคน ขวามือขวามือ ไอ้ตรงไอ้เนี่ยตรงบ้านตรงบ้านบอกเก็บเสียงเหมือนกัน
ไหนวะ
นู่นหลังต้นไม้เป็นปืนควายไอ้สัตว์ ทะลึ่งทะลึ่งมึงอะทะลึ่ง
ล่วงไอ้ตา
ไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจนะ
มีอีกอ่ะ
ยังนอนยิงอยู่นะเฮ้ยหายหลังต้นไม้หลังต้นไม้ แม่งยิงกูเฮีย ยังหลบหลังต้นไม้อยู่
ควายล่วงไปคนหนึ่งแล้ว
เฮ้ยมีสองคนมีสองคนมีสองคน
ไหน
เฮ้ยไป มีคนธรรมดาด้วย
มันยิงติดต้นไม้เหี้ยแม่งยิง
หลบอยู่หลบอยู่
ผีวิ่งมาหา
เดี๋ยวจัดการเอง
โอ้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 
เฮ้ยมีคนมาเสริมทางขวามือ ผีวิ่งตามไปอยู่อะ เห็นปะเห็นแสงปะ
เออ
สนายยิงได้ยิงนะจังหวะเนี้ย ถ้าเห็นนะถ้าเห็นตัวชัดๆยิงเลย ตึงเครียดตึงเครียด เฮ้ยทางตรงที่เดิมมันอยู่เว้ย ที่เดิมอยู่นะ ขอดูหลังแป๊บนึง เหมือนไอ้คนนั้นมันจะมาเอากลุ่มเก่าอ่ะกลุ่มที่เรากำลังยิงอยู่อ่ะ
มันจะมาเอากูมัน แม่งลุมยิงแต่กูอย่างเดียวเลยฟิล์ม
เหรอ
แม่งรู้กูมีอะไรแม่งยิงกูอย่างเดียวเลย
กูมองไม่เห็นมันวะ ผีไปเอามันอยู่หลบก่อนหลบก่อนเลือดเต็มมันอ่ะ
ไม่เต็มว่าเลือดเหลือขา
หลังมีคนมารอเราแล้วมั้งกูว่า รู้สึกได้ เหมือนหลังจะมีมาแต่กูไปดูนั่นนะ
แม่งเล็งกูอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
ไปหลังมาคนนึง
ไหน หายละทำไงดีวะ
อือหือเชี่ย
ตายปะน่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
โอ้ตายแล้ว
ฮะ
ตายแล้ว
กูไม่ตายกูไม่ตาย ชิบหายละ ปืนควายอีกคนนึงไอ้เหี้ย เฮ้ยข้างหลัง ตายว่ะ โอ้โดนล้อมเหี้ย ตาย เวรกรรม
แล้ว
กูบอกแล้ว แง่ตายเลยว่ะโอเคครับสวัสดีแฟนๆก่อนดิ
สวัสดีครับ
โดนยิงตายห่าโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย